ผัดพริกแกงปลาสากนะคะ ใบยี่หร่าค่ะ ก็มีปลาสากนะคะ พริกแกงค่ะ ใบมะกรูดกระเทียม ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนะคะ รสดีค่ะ ขาดไม่ได้คือใบยี่หร่านะคะ มาผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ น้ำมันพริกเผาลงไปหนึ่งช้อนแกงค่ะ ปรุงรสลงไปในปลาเลยนะคะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง น้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกง แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกงค่ะ รสดีครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาลครึ่งช้อนกาแฟค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ดค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เอ่อ พริกแกงหนึ่งขีด กระเทียมหนึ่งหัว ใบมะกรูดห้าใบค่ะ ว้ายกระเด็น ว้าย ผัดให้หอมเลยนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ปลาค่ะ ปลาสากนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สองขีด พร้อมเครื่องปรุงนะคะ ก็ผัดให้เข้ากัน สุกแล้วนะคะ ใบยี่หร่าลงค่ะ ยี่สิบยอด แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ให้ใบยี่หร่าสลบ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ผัดพริกแกงปลาสากใบยี่หร่าค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆ